เฮ้ยเอ้ยเอ้ยติดบล็อกยังไม่ขาดแล้วเปียดปัดได้แล้วยิง ล้ำหน้าล้ำหน้าโอเค บอกแล้ว ห้อยหลวงพ่อเดไม่มีเข้า
アメリカとしてはここはまだ
ตามเก็บได้อะไรครับแฟรงค์แลมพาร์ด ไปเองแลมพาร์ดจ่ายมาช่องนี้แล้วตอเลสยิงโอ้ติดเซฟ มาดิเซฟได้หนึ่งครับ
そうですね。
โอ้นึกว่าโดนแล้ว
けどもね。
ตัวเข้ากลางมามาราโดน่าพลิกแล้วมาราโดน่าจ่ายมาลูกนี้ตอเรสชนแล้วยิงติดเซฟ โอ้ยังเซฟได้ครับ Channel นะครับนัชตะนันแล้วมาอีกแล้วอินซากี้ยิงเฮ้ยฉลับโอ้ยชกทิ้ง เกือบเข้าแล้วลูกนี้ลงแทบไม่ทันมีอยู่3เขามี2แล้วมาเลยครับอิซากี้โอ้โหแย่งไม่ได้ งานเข้าแล้วอิซากิมาแล้วอิซากิจ่ายมาลูกนี้บาเทนโนติดเซฟหลวงพ่อเดยิงทีติดเซฟมาเด
オフサイドになります。
โอ้ดูจังหวะนี้ครับหลวงพ่อเดช่วยไว้
北澤を持っています。
มาเลยมาเลยเดี๋ยวไว้มาเล่นกันครับเอาแล้วลูกนี้ยังไงโผล่มายังไงเคลียร์ได้ไหมเฮ้ยเอ้ยเอ้ยติดบล็อกยังไม่ขาดแล้วเปียดปัดได้แล้วยิง ล้ำหน้าล้ำหน้าโอเค ยังอยู่ล้ำหน้าครับโอ้โหติดเซฟมาดิหลวงพ่อเดบอกแล้ว เฮ้ยหลวงพ่อเดไม่มีเข้า
アメリカとしてはここはまだリスクを冒す時間帯じゃないので、失点しないようにじっくりいくことが大事ですよね。
โอ้ โหราคาขึ้นแล้วหลวงพ่อเดเราวันนี้